สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน และ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม การถ่ายทอดสดของครูอภินันท์นะครับ ในการไลฟ์สด ของครูอภินันท์นะครับตอนนี้ยังไม่สามารถระบุเวลาได้ว่า แต่ละวันจะ ไลฟ์ประมาณกี่โมงนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับถ้าคนไหนสะดวก เข้ามาชมไลฟ์สดก็จะขอขอบคุณหรือขอบใจอย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่สามารถเข้ามาชมได้ก็ไม่เป็นไรครับนะครับ ค่อยดูคลิปย้อนหลังได้ นะครับผม ตอนนี้นะครับ <coughs> คุณครู กำลังเข้าเริ่มสอนในหนังสือนะครับไม่ได้เริ่มแหละครับมาหน้าที่9แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนของโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธินะครับ วันมะรืนนี้ ก็จะ ได้หนังสือแล้วนะครับ คราวนี้พอได้หนังสือไปนี่น่าจะคิดว่าน่าจะคงจะเรียนกันมันกว่านี้นะครับ เนาะลูกๆนะเป็นอย่างนั้นไหมครับ เมื่อวานนะครับมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยคือสายไมค์หลุด วันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเสียบตัวใหม่นะครับ เสียหายเลยยังไงเสียถ้าเกิดว่าสายหลุดอีกวันนี้ก็รบกวนลูกๆช่วยคอมเมนต์บอกคุณครูมาด้วยนะครับ เมื่อวานหลุด2ครั้งเลยคุณครู ถ่ายทอดเสร็จเนี่ยคุณครูต้องกลับไปดูย้อนหลังทุกวันนะครับลูกทุกคลิปเลย นะครับ วันนี้ก็เข้ามาหลายคนแล้วนะครับลูกชนะการสามสีนะครับ เข้ามาคนแรกเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับลูก เดี๋ยวคุณครูก็ต้องเปิดเสียงออกมานิดหน่อยไม่งั้นจะไม่รู้ว่าเสียงขาดไปหรือเปล่า
วันนี้ก็เข้ามาหลายคนแล้วนะครับ
แต่เปิดดังไม่ได้นะครับถ้าเปิดดังแล้วมันจะสะท้อนเข้าไปในถ่ายทอดสด
แรกเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับ
นะครับ ลูกแอนุชนาถไกรเทพนะครับกำลังรับชมอยู่ลูกเศรษฐพงศ์นะครับคีรีรักษ์ ลูกตรีภพ เมืองไทย วันนี้มีชื่อใหม่ๆก็ดีครับลูกรายชื่อใหม่ๆเข้ามาชมบ้างก็ดีนะครับ จะได้ทำให้คุณครูมีกำลังใจนะครับผม ที่จะได้เห็นนักเรียนมีความกระตือรือร้นหรือว่าสนใจ นะครับในการถ่ายทอดสดของคุณครู วันนี้มาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับอย่างไรเสียลูกๆอย่าเพิ่งรีบออกจากหน้าจอนะครับ ชมไปกับคุณครูเผื่อจะได้ช่วยคุณครูตอบบ้างนะครับ หน้าที่9นี้ทั้งหมดมี7สไลด์นะครับ7สไลด์ก็ประมาณ1ชั่วโมงตามเหมือนเดิมนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องก็โปรแกรมก็จะ running ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลยหน้าจอขึ้นหน้าจอมืดสักหน่อย ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ติดตาม ในเพจคุณครูชื่อเพจว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ นะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube ชื่อช่อง krunan Channel นะครับ krunan Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ KRUNAN CHANNEL นะครับ krunan Channel ก็ขอขอบใจทุกๆคนนะครับที่ติดตาม แล้วก็กดถูกใจนะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หน้าที่ 9 นี้นะครับท่านนักเรียนมีหนังสือนะครับ เปิดมาหน้าตาของหน้าที่ 9 จะเป็นอย่างนี้นะลูกนะครับ จะเขียนหน้าที่ 9 ไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับ หน้าที่ 9 Module 1 นะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยครับ
หน้าที่ 9 นี้นะครับท่านนักเรียนมีหนังสือนะครับเปิดมาหน้าตาของหน้าที่
นะครับ
9 จะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ
หน้าที่ 9 นะครับ Module 1 นะครับ Module นะครับ Module M O D U L E นะครับ แปลว่าหน่วยชี้วัดนะครับ หน่วยชี้วัด What is in this module นะครับ มีอะไรบ้างในหน่วยชี้วัดนี้นะครับ แปลอย่างนั้นนะครับ What is in this module นะครับ What อะไรนะครับ is นะครับ เป็นอยู่คือก็คือ อยู่หรือว่าอยู่ในนะครับ อยู่ในหน่วยชี้วัดนี้ นะครับ
มีอะไรบ้างในหน่วยชี้วัดนี้นะครับ
ก็มีคำว่า city life country life นะครับ city ในที่นี้หมายถึงว่าชีวิตนะครับในเมืองนะครับ life คือชีวิตของผู้คนหรือว่าผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ส่วน country นะครับ ไม่ได้แปลว่าประเทศนะครับ ในคำศัพท์นี้ แปลว่าบ้านนอกนะครับ หรือแปลว่าชนบทนะครับ หรือว่าชีวิตแถบชนบท
ผู้คนหรือว่าผู้คนที่
นะครับ ชีวิตในเมืองกับชีวิตในชนบทนะครับ เปรียบเทียบอย่างนั้น
ประเทศนะครับ
ส่วนคำที่สองก็มีคำว่า people's lifestyle นะครับ people's lifestyle people lifestyle ก็คือการดำรงชีวิตนะครับ การดำรงชีวิตของผู้คน นะครับ
ส่วนคำที่สองก็มี
ว่าวิถีชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตของผู้คนนะครับ
People lifestyle People lifestyle ก็คือ
Free time activity นะครับ
ชีวิตของผู้คน
ก็คือกิจกรรมในยามว่างนะครับ กิจกรรม activity คือกิจกรรมนะครับ Free time ก็คือในยามว่างนะครับ กิจกรรมในยามว่าง ทีนี้จะมีเรียนเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเรื่อง tense นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ ลูกบอกแล้วว่าก่อนที่จะเรียนหนังสือเนี่ยต้องรู้เรื่อง tense นะครับ คุณครูก็ได้สอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ไปเปิดดูได้นะครับ เขามาเปรียบเทียบเรื่อง present continuous tense นะครับ <coughs> นะครับ เรียน present simple tense นะครับ vs นี่คือย่อมาจาก versus นะครับ แปลว่าระหว่างหรือว่าแปลว่าปะทะหรือว่าประกบกันนะครับ เหมือนกับนักมวยอย่างเงี้ยครับลูก น้ำเงินประกบกับแดงนี้ก็ตัวย่อว่า vs ย่อมาจาก versus นะครับ
Present simple tense นะครับ vs
นะครับ จะเรียนรู้เรื่อง present simple tense กับ present continuous tense นะครับ แล้วก็ relative clause นะครับ clause นะครับ แปลว่าอนุประโยค relative แปลว่าสัมพันธ์กันนะครับ อนุประโยคหรือว่าคำที่เชื่อมอนุประโยคให้เข้าด้วยกันนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างก็จะมาเรียน กันในโมเดลนี้นะครับ โมเดล 1 โมเดล 1 นี้นะครับ forming adjective from noun นะครับ ก็คือทำคำนามให้เป็นคำ adjective นะครับ โอเค ต่อไปนะครับปภาดาโคกตรังนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกเข้ามาชม
นี้นะครับ Forming adjective
คำศัพท์ที่จะต้องเรียนรู้ในหน้าที่ 9 นี้นะครับ ก็คือ vocabulary นะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่า vocabulary นะครับ แปลว่าคำศัพท์
ต้อนรับนะครับลูกเข้ามาชม
คำศัพท์มีศัพท์ว่าอะไรบ้างนะครับ มีคำว่า tall modern buildings นะครับ
หน้าที่ 9
tall modern buildings แปลว่านะครับ ตึกที่ทันสมัยและก็สูงนะครับ ตึกสูงสูงที่ทันสมัย
คำศัพท์มีศัพท์ว่าอะไร
modern แปลว่าทันสมัยนะครับ modern M O D E R N ส่วน tall แล้วก็นักเรียนแปลออกกันอยู่นะครับลูกนะ แปลว่าสูง
นะครับตึกที่ทันสมัย
peaceful and quiet นะครับ peaceful นะครับ
แปลว่าทันสมัยนะครับ
peace แปลว่าความสงบนะครับ ส่วน quiet แปลว่าความเงียบ
ก็นักเรียนแปลออก
คุณครูไม่ต้องอธิบายมึงนะครับ ภาษาไทยลูกระหว่างความสงบกับความเงียบมันต่างกันอย่างไร แต่อธิบายคร่าวๆก็ได้ลูก ความสงบนี่ก็คือนะครับ ความเป็นอยู่อะไรก็ปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะครับ ความเป็นอยู่ปลอดภัยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อยู่กันอย่างสันติสุขเรียกว่าความสงบ แต่ quiet เงียบนี่หมายถึงว่า
คร่าวๆก็ได้ลูก
ตรงกันข้ามกับส่งเสียงอึกกระทึกโวยวายอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มีเสียงอึกกระทึกก็เลยเงียบ
ไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ไปไม่ค่อยมีปัญหา
ส่วนอีกศัพท์หนึ่งก็คือ shops cinemas แล้วก็ theaters นะครับ shops ก็แปลว่าร้านนะครับ shops แปลว่าร้าน cinemas ก็แปลว่าโรงหนังนะครับ ส่วน theater ก็แปลว่าโรงภาพยนตร์นะครับ
ส่วนอีกศัพท์หนึ่งก็คือ
ศัพท์ต่อไปคือ heavy traffic นะครับ heavy traffic heavy นะครับ แปลว่าหนักอย่างหนักนะครับ ใส่ นำหน้าคำนามก็คือ traffic traffic แปลว่าการจราจรนะครับ การจราจรที่หนักในที่นี้หมายถึงการจราจรติดขัดนะครับ ผมต้องแปลอย่างนั้น ถึงจะได้เข้าใจถูกต้อง ศัพท์ต่อมาก็คือ feeling นะครับ isolated นะครับ feeling isolated นะครับ แปลว่ารู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ
ที่นี่หมายถึงการจราจร
feeling isolated รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย
ศัพท์ต่อมาก็คือ feeling
แล้วก็ constant noise pollution นะครับ ตัวนี้ก็คือย่อมาจากคำว่า and นะลูกนะ ตัวเนี้ย หมายถึง and หมายถึงและนะครับ constant noise นะครับ ก็คือเสียงอึกทึกนะครับ แล้วก็มลภาวะเป็นพิษนะครับ pollution แปลว่ามลภาวะเป็นพิษ constant noise constant noise นะครับ คือเสียงรบกวนนะครับ เสียงอึกทึก
Constant noise
โอเค ไปหน้าถัดไป หน้าที่ 4คำศัพท์ต่อนะครับ ยังมีคำศัพท์ต่อ vocabulary นะครับ อ่านว่า vocabulary ตัวนี้เขียวๆนี่นะครับ แปลว่าคำศัพท์ fresh air นะครับ ศัพท์แรกที่ขึ้นมาคือ fresh air fresh นะครับ ปกติแปลว่าสดนะครับ สดชื่นนะครับ สดชื่นแจ่มใส air ก็คืออากาศ อากาศที่สดชื่นนะครับ fresh air อากาศที่สดชื่น
Air นะครับศัพท์แรกที่ขึ้นมาคือ fresh air
friendly helpful people นะครับ friendly helpful people นะครับ friendly ก็คือเป็นมิตรนะครับ เป็นมิตร ส่วน helpful people ก็คือผู้คนที่เต็มไปด้วยความกรุณาปราณี เต็มไปด้วยความช่วยเหลือนะครับ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจเมตตานะครับ
นะครับเป็นมิตร helpful people ก็คือผู้คนที่
Helpful นะครับ help แปลว่าช่วยเหลือนะครับ helpful ก็คือเต็มไปด้วยความช่วยเหลือ ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างนั้นนะครับ
ใจเมตตานะครับ
คุณครูแปลว่านะครับผู้คนเป็นมิตรนะครับแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
Helpful ก็คือเต็มไปด้วย
ศัพท์ต่อไปก็คือ convenient public นะครับ transport นะครับ convenient public transport นะครับ convenient นะครับแปลว่าสะดวกสบายนะครับสะดวกสบาย public นะครับแปลว่าสาธารณะ ส่วน transport นะครับแปลว่าการขนส่งการคมนาคม แปลทั้งหมดก็เลยแปลว่าการขนส่งสาธารณะที่สะดวกสบายก็คือการคมนาคมสาธารณะที่สะดวกสบายนั่นเองนะครับ
Public นะครับแปลว่าสาธารณะ
ต่อไปก็คือศัพท์คำว่า crowded street นะครับ crowded street นะครับ crowd นะครับ crowd นะครับแปลว่าฝูงชนนะครับหรือว่าผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ crowd เติม ed นะครับ crowd ไม่อ่านว่า crowded นะครับ crowd นะครับ crowd เฉยๆ street นะครับ street นะครับถนนที่แออัดไปด้วยรถราหรือแออัดไปด้วยผู้คนนะครับลูก อีกศัพท์หนึ่งก็คือ beautiful countryside นะครับ beautiful countryside ก็แปลว่าชนบทที่สวยงามนะครับชนบทที่สวยงาม
แออัดไปด้วยผู้คนนะครับ
นะครับ ไปเร็วๆเลยครับวันนี้ ยังไม่ได้ถามผู้มีส่วนร่วมนะลูกที่เคยชมวันนี้คุณครูไปเปิดดูในเพจคุณครูนะครับเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแฟนตัวยงเข้ามาประมาณสัก10คนได้แล้วนะครับนักเรียนต้องขอบใจมากเลยนะครับทาง Facebook เขาใส่มาให้เองนะครับว่าคนนั้นคนนี้เป็นแฟนตัวยงซึ่ง หมายถึงว่าแฟนที่เข้ามาดูคุณครูไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ ก็ขอขอบใจมากเลยนะครับที่ติดตามให้กำลังใจ